แล้ว แล้วสวัสดีครับ มีคน request มาว่าสอนผมยกล้อไหน ขอให้ผมยกล้อไหน ใน Truck Simulator สองนะครับ เราต้องไม่ตั้งค่าปุ่มนะในที่ control นะ มันจะเขียนว่า brake trailer trailer brake นะ เราก็ตั้งปุ่มไปครับ นี่ของผมไม่ขึ้น แต่ผมตั้งปุ่ม บอกไปนะ trailer brake เราจะตั้งไป เราตั้งเสร็จปุ๊บเราก็มาหา ตัวเป็นผู้พ่วงพวกแม่ลูกครับ เช่นอย่างผมนี้เอาผมเอาพ่วงผมหนึ่งเป็นพวกแม่ลูกครับ พวกพวกเดี่ยวมันไม่ไม่สามารถทำยกได้นะครับ จะเป็นต้องพวกแม่ลูกคนนั้น พอเรารับงานพวกแม่ลูกปุ๊บ แล้วก็จะมา ยกล้อหลังเนี่ย ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ก่อน ครับ เราจะยกล้อหลัง เราต้อง หมดรถเราเราต้องเป็น เรื่องที่แบบให้มันยกเพลาหลังได้นะ เลือกเพลาหลัง เพลาหลังได้ พอเรายกล้อเสร็จปุ๊บ เราเข้าเลย เกียร์พิเศษเกียร์ ซี หนึ่ง กดเบรกเทรลเลอร์ เราก็จะมาดูกันว่าเราจะมายกกัน โอเค ไป let's go โอ้พอยาว ปรับสองไปดิ โอ้ ไป โอ้สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปแล้ว เบรกกับตัวหน้าเบรก เก็บขาไปเก็บขาไปโอ้ อย่างเท่ โอ้ช้า โอเค ลองทำกันดูนะครับ